อุ้ยโอ้แม่งชนอุ้ยอุ้ย
โอ้ยอุ้ย
ดีดีนะรถไม่หล่น โอ้รถการจราจรติดขัด
ชนแล้วหนีอีกอะ
ดูมัน ไม่ไหวเดี๋ยวนี้เจอแต่คนชนแล้วหนีครับผม เดี๋ยวให้เรามากราบรถซะเลยไอ้พวกนี้
กลับรถกู
สวัสดีครับผมนี่ Percussion นะครับยินดีต้อนรับสู่เกม GTAV Modify ใน part ที่ 40 นะครับผมโอเคเดินทางมาถึงตอนที่ 40 แล้วนะครับผม <laughs> วันนี้เราจะมาแต่งรถคันนี้กันเลย ชิด อะไรวะ Shitzu Defiler โอเค Defiler นะครับผมมอเตอร์ไซค์ เป็นรถมอเตอร์ไซค์ที่อัปเดตมาสักพักแล้ว แต่ก็ยังไม่มีเวลาได้ไปแต่งวันนี้เลิกรามยามดีครับผมได้เอาไปแต่งแล้วมันอยู่ในร้านนี้ครับผม Southern San Andreas Super Auto อยู่ในไหนนี่เอง ครับผมราคา 412,000 ดอลลาร์สหรัฐนะครับผมเดี๋ยวเราไปแต่งกันเลย วันนี้เราไปแต่งกันที่อู่กลางนะครับผมป่ะเทสรถก่อน รถสภาพรถก่อนแต่งก็จะประมาณนี้ โหพอกลางคืนแล้วเห็นไฟ โหเสียงได้ใจมาก อ้าว เฮ้ยเข้าท่าอยู่ มันจะเสียงคล้ายๆพวกไอเนี่ยเห็นแล้วนึกถึงพวกดูคติพวกอะไรอย่างงี้เนาะ10 ล้อโอ้ยเกือบ ได้อยู่ได้อยู่ อ๋อ ยกล้อยกล้อหน่อยยกล้อได้ปะวะ โอเคยกล้อขึ้นอยู่อ๋อ รู้ซะบ้างไผ่เป็นไผ่ยกล้อโชว์ไปหนึ่งดอกเจนโอ้เกือบ ไปเกยหน้ารถเขาแล้วเบรกเฮ้ย โยกหลบ <laughs> no fucking way โอเค เดี๋ยวนี้เรามาทดสอบบินกันหน่อยสิว่าตอนขับบินแล้วมันจะเป็นยังไงเฮ้ยหลอบเลยโอ้ยเกือบไป stunt jump fail อะไรแวะช่างมัน ไม่ใส่ใจมากครับผม stunt jump โอเค เดี๋ยวเรามาถึงอู่กลางแล้วใครโทรมาวะโทรมาไหมไม่คุย โอเครู้เรื่อง เร่งเครื่องโชว์ไปหนึ่งดอก burn ยางก่อนเข้าโอเคผมแต่งเถอะ วันนี้มาถึงแต่งคันนี้ Shitzu Defiler มัน Shitzu นะไม่ใช่ชิตกูแหมอ่านครั้งแรกอ่านผิดแล้ว โหมาถึงต้องซ่อมซะแล้ว จดเงินแป๊บนึงนะ โอเคมาแล้ว แต่งสุดครับผมจังหวะนี้ แต่งความทนให้รถก่อนเลย 50,000 ดอลลาร์สหรัฐใส่เบรกเข้าไปด้วยอีก 35,000 bodywork โอ้โหแต่งตรงนี้เยอะแน่นอน bodywork อุ้ยสวยอะสวยอะ จะติดตรงนี้หรือจะปล่อยโล่งๆดี ติดก็สวยนะ Body upper side นี่แล้วกันชอบชอบชอบ ก็ front mudguard ด้านหน้าเหรอจะติดดีไหมหรือปล่อยโล่งดี ปล่อยโล่งก็เฟียวนะเออปล่อยโล่งไปเลย แต่หน้าฝนนี่เสื้อผ้าเปื้อนแน่นอนครับผมเพราะว่าเล่นเปิดอย่างนี้ที่ไม่มีที่กันโคลนนี่โคลนกระเด็นใส่ตัวเต็มที่โอ้โหหน้ารถ จะ fairing ไว้ไหมก็คือด้านหน้ารถ ไว้ดีกว่ามั้ง แต่หรือจะเปลี่ยนดี เปลี่ยนแล้วกันสักหน่อย ลังเลใจลังเลใจ เบาะคนนั่งเปลี่ยนด้วย อยากหาเรื่องเสียเงิน rear mudguard กันโคลนด้านหลังออกด้วย ถังน้ำมัน ที่ต้องอยู่ตรงวางไข่เนี่ย สีไหนดีโอ้ยดำส้มก็สวยเนี่ย เอาเป็นนี้แล้วกัน นี่เลย Speeder Tank Engine จูน แต่งเครื่องไปด้วยจูนเครื่องให้พร้อม Exhaust ท่อไอเสีย ท่อไอเสียเอาเป็นท่อคู่ไหมหรือท่อใหญ่ท่อใหญ่แล้วกัน Stubby Exhaust ดูกัน โหท่อคู่ก็สวยเนี่ยโหแต่ไม่เอา ใกล้ไปหน่อยส่วนตัวชอบอย่างนี้มากกว่านะฮอนเสียงแต่ เสียงแต่ไหนดีนะ นี่กันแซดทอมโบนครับผม <laughs> เสียงตลกดี ไฟด้านหน้าเอาเป็นซีนอน เรียบร้อย livery ลายรถใช่ไหมโอ้ลายสีให้สวยว่ะ เอาลายแนวไหนดี โอ้สวยสวยสวย custom blue สีส้มแล้วก็มีสีฟ้าปนๆ custom yellow custom purple เอ้ย custom purple ถูกแล้ว เดี๋ยวก่อน ใส่ดีไหม เป็นสีนี้แล้วกัน เหลืองส้ม น่าจะเข้าลองดู Classic Orange Strip โอเคประกันติดอยู่แล้วป้ายทะเบียนด้านหลัง นี่เลย ขออนุญาตแต่งรถคันนี้เป็นสีส้มคันนี้เป็นสีนี้แหละดีสุดแล้ว กันขอเปลี่ยนสีเป็น metallic อ๋อมันคือสีโครงนี่ใช่ไหม ส้มต้องเข้ากับสีแดงไหม หรือจะส้มดำดี ดำก็สวยนะ แต่จะส้มไปด้วย ลองดูลองดู สีส้มอยู่ไหนเอ่ยสีส้มอยู่แรกๆส้มแดง ก็สวยนะ orange ส้มถ้าเนื้อเดียวไปกันเลยมันจะไม่สวยนะ เอาสีดำมาแหละดำส้มเนี่ยแหละเฟี้ยวสุด ฮ่าติดสัญลักษณ์คู่ด้วย ติดป้าย แล้วก็ไม่ขาย transmission ระบบเกียร์ติดเข้าไปอีก 40,000 ดอลลาร์สหรัฐ ติดเทอร์โบอีก 50,000 โอ้โหจนจังหวะนี้จน หมดกันครับ ใส่ล้อสวยๆเลยล้อหน้าเนี่ย อะไรสวยๆบ้าง โหยายแมงมุม <laughs> ไม่เอา เฮ้ยนี่สวย เจ็คสโป๊ก นี่ก็สวยเนี่ย Morning Star เฮ้ยเลเซอร์คราวก่อนเราก็เคยแต่งเลเซอร์ไปนะครับผมรถมอเตอร์ไซค์ก่อนหน้านี้ ลองเป็นชูเรเคนบ้างดิแต่ชูเรเคนนี่ก็เหมือนเพิ่งแต่งไปนะ ไม่เป็นไรเอาชูเรเคนนี่แหละชอบ ชูเรเคน yeah สวยสวยสวย ใส่สีล้อไปเป็นสี ส้ม sunlight ดีไหมหรือ light เฮ้ยหรือ orange ดี white orange ก็สวย นี่แล้วกัน orange จัดไป ทาย แต่งยางมียี่ห้อหน่อยเพื่อความสวยงาม Atomic เหมือนเดิมครับเพิ่มเติมคือการกระสุนเข้าไปแล้วก็ใส่ อะไรนะเขาเรียกว่าสีควันรถครับผม ควันท่อไอเสียนะเดี๋ยวเรามากดขายดูราคาเท่าไหร่วะ ถ้าขายที่เราแต่งทั้งหมดแล้วเราขายได้ 425,220 ดอลลาร์โอ้ แต่งหมดเกือบ 500,000 แต่งขายได้ 400,000 โอเคเดี๋ยวขออนุญาตรวมเงินแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับผมตอนนี้เราได้ ตัวเลขกลมๆมานะครับผมเราแต่งรถไปทั้งหมดนะครับใช้งบประมาณทั้งหมด 403,170 ดอลลาร์สหรัฐนะครับผม 403,170 ดอลลาร์สหรัฐ โอเคครับผมเดี๋ยวเราตัดไปช่วงตอน test รถกันเลยไป โอเคครับผมตอนนี้เราก็ตัดมาช่วงตอน test รถนะครับผมวันนี้เรามีแขกรับเชิญหนึ่งท่านนะครับผมก็คือ This Base ก็คือน้องเบสของเรานี่เอง
สวัสดีครับ
ฮ่าๆไม่ได้ถ่ายคลิปด้วยกันนานโอเคเดี๋ยววันนี้เราจะ แหมมีเพลงประกอบด้วยวันนี้เราจะขับไปที่ เกือบถึงอุบลเนาะเดี๋ยวเราจะไปขึ้นเขาใหญ่กัน
ขึ้นเขาใหญ่
โอเคไปกันเลย ไปกัน รถเบสก็สวยกว่าดำแดงพี่ว่าตอนแรกพี่ว่าจะแต่งดำแดงเหมือนกัน เนี่ยสายหมอบสายหมอบอ๋อ ใครขวางนอนชนใครนอนขวางชนไม่หมด รู้ไหมว่า หา
เหมือนมันหนืดหนืดนะ
ใช่ใช่ใช่เฮ้ยโอ้จังหวะนี้มีแรมข้างหน้ามีไปแล้วแรมไว้เบส
แหลมต้องเหินแล้วล่ะ
มันต้องเหินแล้วเฮ้ยเฮ้ยอู้ไม่พ้นโอ้ย
อุ้ยตกน้ำ
โอ้ย โอ้ย ยังอยู่ได้อยู่ โอ้ดูล้อหมุนรัวๆไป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 ต่อเลย โอ้ยอันตรายจริงขึ้นแรมนี่ไม่ได้เลย เฮ้ยข้างหน้าเสา โอเครอดอยู่ โอเคครับผม หลังจากที่แต่งรถคันนี้แล้วรู้สึกว่ามันแรงขึ้นนะอย่างว่าแหละมันติดเทอร์โบด้วยนะมันก็เลยแรง
ใช่
Defiler ถ้าที่ลองจับดูรู้สึกมันจะเลี้ยวยากกว่าไอ้เนี่ย Vortex นิดนึง ใช่เลี้ยวยากกว่า Vortex นิดนึงอะ
ใช่เลี้ยวยากกว่าวอเทคนิดนึง
แต่มันแรงกว่านิดนึงแรงกว่านะพี่ว่าVortex
ใช่
นี้มันจะคล้ายๆอะไรนะคล้ายๆอาคุมะนะ
ใช่อาคุมะ
ใกล้เคียงอาคุมะอ๋อแซดยาวๆจะขับชนไหมวะเนี่ย เฮ้ยไม่ได้จับ GTA นาน
<laughs>
แต่ทักษะการขับมอเตอร์ไซค์นี่ยังคล่องมืออยู่เหมือนเดิม เฮ้ยขับปาดหน้า ติดแจ็คด้วยแว้น มันยกล้อได้ปะลองดูก่อน
ยกยากพี่
ถ้าขับแรงๆแล้วยกมันจะยกยากงี้แหละ
ใช่
ถ้าออกตัวมันจะยกได้อยู่แล้ว ข้างหน้ารถชนกันโอ้ เกือบ AI ขับรถชนกันเอง เวนจริงๆใช่ใช่
รถมันไม่มีไฟเลี้ยว
<laughs> เปิดเพลงประกอบไปด้วย มา โหแว้น นี่มันสิ่งนักบิดจริงๆ รอแพทใหม่มาโหอยากได้รถแต่งมาแต่งบ้าง
เออรอแพทใหม่
ใช่ อยากให้แพทใหม่มันมีพวกอะไรนะรถพวก นิสสันสกายไลน์อย่างงี้ RX-7 อะไรอย่างงี้โอ้โห
อืม มันน่าจะมีอยู่แหละไปดูอันนี้มาละ
พวกรถ พวกรถแข่งในเรื่อง The Fast อะไรเงี้ยในหนัง The Fast นะครับ อยากให้มี ถ้ามี
โอ้ยเรียบร้อย
เอาไปล่วงเหรอโอ้โหตายปัวนะ
ลงไปเลยพี่
โอเคไม่ได้จอดชะลอดู
เอาโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ดูโทนี่ดูมันหาเรื่องน้องว่ะเฮ้ย เฮ้ยอะไร แม่เดี๋ยว ต้องเรามาคุม โอ้ดูมันเอาไอ้นี่เฮ้ยมึงชนแล้วหนีเหรอ ฮะ
มันต้องถีบพี่มันต้องถีบ
ชนแล้วหนีชนแล้วหนีเหรอฮะชนแล้วหนีเหรอฮะ คำลืม
เท่าไหร่
เฮ้ยกดอะไรถีบว่าลืม
กด X พี่กด X
อ๋อกดคลิกขวาแล้ว X เหรอเฮ้ยคลิกขวาแล้ว X เฮ้ยมันระเบิดไอ้เบสระวังระเบิด
โอ้โห เห็นเป็นลูกเลย
อุ้ยกดผิด
ไปเจอ biker พี่เจอ biker
ไบเกอร์นะ
ข้างหลัง
อ๋อเห็นแล้วโอ้แม่งขับว
จอดละมันเข้าอู่แล้ว
งแตกกันแล้วไม่ทันแล้ว อุ้ยโอ้แม่งชนอุ้ยอุ้ย
โอ้ยอุ้ย
ดีดีนะรถไม่หล่น โอ้รถการจราจรติดขัด
จนแล้วหนีอีกอะ
ดูมัน ไม่ไหวเดี๋ยวนี้เจอแต่คนชนแล้วหนีครับผม เดี๋ยวให้เรามากราบรถเลยไอ้พวกนี้
กลับรถกู
ได้อยู่ได้อยู่
บิดหมดปอก
มันกด X เหรอใช่ถีบเหรอกด X ไม่เห็นถีบเลย
กด X ถีบพี่ ต้องเปลี่ยนเป็นอันนี้ด้วย
ไม่ถีบนะ หมัด
ใช่
เนี่ยพี่เปลี่ยนแล้วพี่กด X ไม่เห็นถีบเลย
คลิกซ้ายคลิกขวาพี่
อ๋อคลิกซ้าย อ๋อกด X ค้างคลิกซ้ายคลิกขวา ทดสอบถีบไม่ถีบไม่โดนอีก เฮ้ยเบสเลยเบสเลยเบสเลยนี่
โดนเลย
เลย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 เลี้ยวเฉยโอเค ไปขึ้นเขาใหญ่กัน
อีกโค้งยาก
สวัสดีนักท่องเที่ยว ถีบแม่ง <laughs> แวะถีบนักท่องเที่ยว อารมณ์ดีเหลือเกิน ว่าแต่ทางขึ้นมันอยู่สายวา ซ้ายมือตรงนี้ ไปลองไปลองโอ้เลยปะเนี่ย แป๊บนึงมันไปได้หลายทางไงพี่กำลังงงทางอยู่ จะพยายามขับล้อตามทางแล้วกัน เฮ้ยโอ้ข้ามหัวโอเบส
โอ้ยเฮ้ ย
ระวังไปชนหินนะเว้ยใจเย็นน้อง ได้อยู่ได้อยู่ ไป
ตายอยู่
ชืบขึ้นถนนตรงนี้เราต้อง แป๊บนึงนะดูแผนที่ก่อนตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ออกซ้ายตรงนี้ มันต้องลงไปโอเบส
ฮะ
มันต้องลงนี้เดี๋ยวค่อยไปขึ้นเลี้ยวซ้ายข้างหน้าไง
ใช่
อุ้ยท่อนไม้โหแถวนี้ตอไม้เยอะ ถึงตรงนี้เลี้ยวซ้าย
จะดอเยอะใช่ไหม
ใช่เอ้ยมันตอไม่ใช่กระดอเนาะ ถีบน้องเที่ยวแล้วถีบไม่โดน
อุ้ยอุ้ยอย่าตกเขา
ระวังเหินนะลูก
ถอยหลังขึ้นพี่ถ้าตกเขาอ่ะ
ใช่ต้องถอยหลังแล้วจังหวะนี้ แต่ถ้าตกเขาจริงๆต้องไปหาหมอนะ
อันนั้นตกขาวแล้วพี่
อ๋อละอ๋อ โอเคไปเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเหิน ได้อยู่ ระวังเหินเลยเนี่ย
เราจะเอารถลงเขากัน
ครับผม ดู ทางขาดมันก็ยังขับขึ้นแหมสุดยอดจริง ค่อยๆเป็นค่อยๆไป เย้ยเลยตกเขา
โอ้ยโอ้ยใจเย็น
เกือบได้ไปหาหมอแล้วเกือบไปแล้ว เลยไปเลย เบสพาพี่มาทางไหนวันเนี้ย ผิดทางแล้วลูก ดูมันเฮ้ยอู้ทางก็แคบแคบ ถ้าแรงกว่านี้อีกหน่อยคง ตกขาว
บินไปละตกเขา
อ๋อตกเขาอ๋อ เส้นทางนี้มันอันตรายจริง
ตกโค้งหักศอก
โอ้โค้ง
อุ้ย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 ค่อยๆนะพี่ตอนตรงนี้
ดูเรื่อง ลองเหิน นักท่องเที่ยวสวัสดีครับผมขอทางหน่อย ขอทางไม่ไปถีบแม่ง
อ๋อเยี่ยติดดาวติดดาวเฉยเลย
ไม่เป็นไรวันนี้ไม่มีตำรวจน้อง ไม่ต้องซีเรียส เอออูเกือบ ชิดซ้ายชิดซ้าย อูเหินแหมเหินยังรอถอยมาชนพี่เอา
อุ้ยอุ้ย
ไปไปไปหมอบหมอบหมอบ
ไปเจออีก
เสร็จแล้ว
เจออีกคู่หนึ่งแล้ว
แวะถีบ ถีบเข้าไปล่วงอุ้ยติดดาว โอเคถึงแล้วเขาใหญ่
แล้ว
เดี๋ยวไปดูก่อนมุมตรงไหนวะที่ถ่ายรูป
เขาใหญ่ที่มันเป็นสวนสัตว์ใช่ไหมพี่
อ๋อครับผมทุยไม่ใช่ครับอันนี้มัน เขาเรียกว่าภูเขาที่อยู่ทางเหนือมากกว่านี่
นี่
โอเคครับผมสำหรับวันนี้พี่ก็ขออนุญาตตัดคลิปไว้เท่านี้นะครับผมเดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าถ้าอยากให้พี่แต่งคลิปไหนก็คอมเมนต์กันไว้ที่ใต้คลิปเลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมไปกด Subscribe ไลค์แชร์คลิปช่องหนุ่ย Percussion ด้วยนะครับผมฝากกดถูกใจแฟนเพจด้วยนะครับผมวันนี้ พี่หนุ่ย Percussion และน้องเบสขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมหวดแม่งเอ้ยหมั่นไส้
โอ้ยเซลฟี่อยู่
อันนี้ก็ชิลเหลือเกินอ้าวอะไรหวด หวดมันสิครับผมนี่ล่วงแอก สบายใจ